จัด
เออสวัสดีครับพบกับ Sumo Car นะฮะวันนี้มากันแบบหวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบกับปังชาใช้ได้นะใช้ได้แล้วเนาะไม่ได้มารีวิวขนม
ต้องมารีวิวรถใช่ไหม
รีวิวรถด้วยขนมปังนะอืมอร่อยนะถ้วยก็เหมือนนะตาไก่ตาไก่ก็มาวันนี้มารีวิวกับ TOYOTA YARIS นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง เรียกว่าโคตรใหม่ปีนี้ปี ยี่สิบสาม ปีที่แล้วยังไม่ถึงปีเลยครับออกห้างป้ายแดงมาไม่ถึงปีเลยวิ่งโคตรน้อยเพียงแค่ เจ็ดพัน จัดไฟแนนซ์โคตรฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนี่กระจังหน้าตัวนี้เรียกว่ายอดนิยมมากนะครับดำสลับโครเมียมแล้วนะครับไฟหน้าธรรมดาอยู่เนาะเป็นตัว ENTRY นะ Sumo Car ให้เลยฮะกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับเลือกลายเลือกสีเปลี่ยนยางใหม่ทั้งชุด อร่อยอร่อยอร่อยข้างหลังเนี่ยมีมาพร้อมสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังเนี่ยแถมให้นะครับ เอ่อลงตัวมากๆกับผู้หญิงใช้นะครับใช้ขับไปทำงงทำงานนะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับกิ๊บกิ๊บเลยนะครับแทบจะไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียว
ใหม่มาก
อ่าอร่อยภายใน TOYOTA YARIS นะครับเนาะมีพวงมาลัย multifunction ภายในเป็นสีดำแล้วเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าอันนี้ฟิล์มรอบคันเราเปลี่ยนมาให้นะเป็นฟิล์มดำนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูห้องเครื่องนะครับคอนเซปต์ by Sumo Car นะครับรถโดนเราไม่ซื้อนะครับจมชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่ขายนะครับเนาะห้องเครื่องใหม่กิฟต์ไม่ เจ็ดพัน เนี่ยที่เรียกว่า ไม่ได้ใช้งานเห็นนะห้องเครื่องยังขาวใหม่สะอาดกิฟฝาเดิมนะครับฉลากยังอยู่นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีไขกันเลยใครได้ไปเนี่ยเรียกว่าคุ้มคุ้มคุ้มนะครับนะใครสนใจ TOYOTA YARIS คันนี้ครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทนะครับกับปังๆแบบชาๆนะครับโปรปังๆนะครับได้รถสวยแบบหน้าชากันเลยทีเดียวนะฮะเราไม่ได้มีเพียง Yaris คันนี้คันเดียวนะครับเรามีอีกหลายรุ่นเลยรถกว่าร้อยกว่าคันนะครับใน Sumo Car นะก็สนใจก็ทัก inbox นะครับหรือโทรเข้ามาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเนาะวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวกันว่าเป็นรถไหนก็ติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอกินขนมก่อนนะครับ
อืม
อืม
โอเค
โคตรอร่อย
โดนแน่นอน
อะไรนะ
โดนแน่นอน
ไป <laughs> โหนจะสวยก่อน